เมื่อเร็วๆนี้ Google มันออกตัวใหม่มาตัวหนึ่ง ชื่อว่า AI Studio ตัวนี้นะฮะ ความร้ายของมันอยู่ตรงนี้ฮะ ดูนะ Generate Media เห็นตรงนี้ไหมฮะ Generate Media เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ ผมสาธิตก่อนนะครับ เห็นคำว่า Gemini Speech Generation ไหมฮะ อยู่นี่นะกดหนึ่งทีกดหนึ่งที อันเนี้ย มันเป็นการสร้างคลิปเสียง จากสิ่งที่เรากำหนดครับ สร้างได้สองแบบคือคุยกันสองคนกับคุยคนเดียว ถ้าคุยสองคนก็จะลุงลังครับ เพราะเราต้องแปะสคริปต์ทุกคนเลย แล้วเดี๋ยวมันจะคุยกันเอง แต่ถ้าเราคนเดียวสมมติฮะผมเลือกคนนี้ ผมไปเอา ข้อมูลของโรงเรียนมาเดี๋ยวนะไปไหนละ นี่ผมเอานี้มา เอามาสักก้อนหนึ่งแล้วกันนะ เอาไหนดีแล้วเนี่ย นี่แล้วกันเอาแค่นี้มาแค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวผมส่งลิงก์นะอันนี้ผม test ให้ท่านดูก่อน แปะไปนะครับนี่นะฮะ แปะละ เสร็จแล้วเนี่ย ให้มาเลือกโทนนะครับ อยากได้เสียงใครนะครับ เพียบเลยนะฮะผมเอาของคุณชารอนแล้วกัน
What do you want to explore?
ประมาณนี้แต่ไม่ใช่มันพูดแบบนี้นะพูดภาษาไทยนะครับแต่น้ำเสียง เฉยๆนะครับ
What do you want to explore?
Ready to make something amazing?
ท่านผออยากได้เสียงผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้หญิงนะครับเอาน้องคนนี้แล้วกันฮะ แค่นี้เลยฮะแล้วกดรันครับ คือทำแค่นี้จริงๆครับ นี่ไม่ได้จ่ายตังค์เลยตัวนี้ก็ปล่อยฟรี เดี๋ยวเราดูความหลอนนะฮะ น้องใช้เวลาไม่นานมันแค่ไม่กี่บรรทัดเอง อันนี้เป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวสัก2 อาทิตย์เองไม่ถึงนี้นะ
เรียนด้วยหัวใจและความอยากรู้ที่โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
โอ้โหเสียงเนียนกิ๊บ
การเรียนรู้ไม่ใช่แค่การท่องจำหรือทำข้อสอบให้ได้คะแนนเท่านั้น แต่คือกระบวนการค้นหาคำตอบจากความสงสัย และการเติบโตจากประสบการณ์จริง
รอเรือมาครบเลยนะ
โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย เราเชื่อว่าเด็กทุกคนมีแสงสว่างในตัวเอง และ Project Approach คือหนึ่งในแนวทางที่ช่วยให้แสงนั้นเปล่งประกายออกมา
มา เลือกตรงนี้ดาวน์โหลดไปใช้งานครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาทตอนเนี้ย ผมรู้ว่าท่านอยากเล่นละ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ นี่นะฮะ เอาตัวนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปเล่นตัวอื่นนะฮะเอาตัวนี้ก่อนครับคือในนั้นมันมีหลายตัวครับค่อยๆไปทีละตัวมันมีอีกตัวหนึ่งให้อยากให้ท่านลองเล่นดู อีกตัวสองตัวเอาตัวนี้ก่อน เมื่อท่านเข้ามาจะได้หน้าตาเดี๋ยวผม หน้าตาอย่างนี้ ท่านน่าจะได้แบบนี้ท่านน่าจะได้แบบนี้ ตัวนี้ผมลองเล่นแล้วนะครับเป็น Live Audio to Audio นะครับคุยสดกันแต่ผมยังไม่เห็นช่องที่มันเอาไป broadcast ที่อื่นเหมือนจะยังเป็น beta อยู่ นะครับตัวนี้ก็ยังเป็น beta อยู่นะครับสร้างเสียงพูดขึ้นมาเองนะครับเช่นจากไทยไปอังกฤษจากไทยไปฮังการีอะไรเงี้ยสร้างขึ้นมาเองก็ยังเป็น beta อยู่ ตัวนี้ จะบอกว่า Google เนี่ย เป็น AI สร้างรูปที่เข้าใจคนไทยมาก ผมใช้คำสั่งเดียวกันนะสร้างทศกัณฐ์4แพลตฟอร์มเนี่ย Google สร้างเหมือนที่สุด นะครับแปลว่าเขาเข้าใจคนไทยนะครับ ที่เหลือนี่เป็น developer แล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ ให้ท่านเข้ามาหน้านี้ก่อนนะเข้ามาหน้านี้ก่อน พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดคำว่า generate media ครับ นี่นะฮะ generate media จะมีเครื่องให้เล่นบานเลย <laughs> มีเครื่องให้เล่นเต็มเลย มี Gemini Image Generation อันนี้เอาไว้สร้างรูปนะครับ มี Gemini Speech Generation ที่เราจะใช้กันนะครับ มี Veo เดี๋ยวทำต่อจากนี้นะครับ แล้วก็มี Lyria Real Time อันนี้เหมือนจัดรายการร่วมอ่ะ ผมกดให้ดูนะ แต่มันยังใช้ในเมืองไทยไม่สมบูรณ์ เมื่อกดเข้าไปไอ้ตัว Lyria เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวกันนะ มันจะเป็นเหมือนเราเป็นดีเจอ่ะ ถ้าใครอยู่สายดนตรีน่าจะเข้าใจแต่ผมไม่อินนะครับ ที่มันจะมีเปิดนู่นเปิดนี่อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเล่นได้อ่ะ แต่นี้มันยังไม่รองรับในเมืองไทยเท่าไหร่ มันจะเล่นพวกเนี้ย เหมือนเป็นเขาเรียก mix ใช่ไหมฮะเหมือนว่าเนี่ยมันจะเล่นได้ขณะที่ไลฟ์สดอ่ะ Google เขาจะไปทางนั้น นะครับ ทีนี้เอากลับมาเรื่องของเรา เราให้เลือกตัว Gemini Speech Generation นะครับ เมื่อท่านเข้ามาจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ท่านเลือกที่ Single Speaker Audio นะครับ Single Speaker นะครับ เอาละฮะ ตรงนี้นะฮะ อย่าไปแปะยาวนะครับ เดี๋ยวเหรียญหมด มันให้เหรียญต่อวันจำไม่ได้แล้ว แต่มันก็ยาวอยู่แหละ แต่ว่าเราลองก่อนเฉยๆนะครับ พอท่านทำเป็นท่านก็ไปขยับต่อนะครับ ให้ได้ทักษะก่อนนะ ท่านแปะข้อความที่ท่านอยากจะให้มันพูดลงไปตรงช่องนี้ครับ แปะไปตรงนี้นะฮะ แล้วท่านก็เลือกเสียง นะครับ แปะข้อความเลือกเสียงกดรันครับ แค่นั้นครับ ทำแค่นั้นครับนะครับ แปะข้อความเลือกเสียงกดรันครับจบเลย เดี๋ยวได้ละ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
What idea do you want to bring to life?
นี่ก็เสียงดี
What idea do you want to bring to life?
ตัวนี้น่าจะมา กระทบกับระบบ LMS ของมหาวิทยาลัยกับโรงเรียนละ ตัว Learning Management นะครับตัวบันทึกเสียง น่าจะเริ่มมามีเอฟเฟกต์แน่ๆอีกสักพักหนึ่ง แปลว่าครูอาจจะไม่ได้พูดเองละ นะครับอาจจะไม่ได้พูดเองละ
หมดเลยสวัสดีครับมาเลย พูดอะไร เราก็เรียกเสียงเราก็พิมพ์ใส่เราพิมพ์ใส่ก็ได้แล้วก็
บอก Google มารอบนี้มาหนักมากอาวุธหนักมากนะปล่อยทีเดียว 3-4 ตัวรวดเลย ChatGPT ร้องจากเลยนะครับ
ถ้าเป็นไม่พิมพ์ ใช้กัน มันพิมพ์เสียงก็ได้ไหมไม่ต้องพิมพ์ ผมว่าเราพูดเข้าไปแล้วไม่ต้องพิมพ์อ่ะเราพูดเข้าไปแทนเรา
ถ้าเป็นกลุ่ม iPad ก็จะได้
นะ
กลุ่ม iPad ได้ไหมครับ
ดูอยู่เนี่ยว่า
น่าจะได้นะถ้าคอมเนี่ยอาจจะเป็นปัญหา iPad น่าจะได้
ดูที่พิมพ์อยากดูอยู่ ถ้า iPad ไม่เห็นเลย ถ้าปุ่ม Google Gemini ไม่เห็นแล้ว วิดีโอ
ผมรอฟังสักคนเนี่ยเราจะได้ขยับต่อได้นะ โอ้ข้างหลังคึกครื้นเลยอ่ะ
Audio ไว้
ข้างหลังใช้โควต้า ChatGPT หมดก่อนเพื่อนเลยแปลว่าข้างหลังคึกครื้นมากนะครับ
แต่ถ้า มันใช้มือถือเนี่ยมันจะ
เดี๋ยวกำลังจะเข้าอันนี้นะฮะ
มันไม่อยู่
เข้าอันนี้ฮะ
ต้องใช้
ครับ
มือถือมันจะเห็นแค่ คนเดียว มันไม่เหมือนกันนะคลิกเดียวเนี่ย คลิกหนึ่ง เรื่องเดียว
ตัวนี้มันอ่านตามที่เราบอก
ถ้ามือถือแบบหนึ่งไง
แต่ NotebookLM อ่ะมันไปประกอบร่างสคริปต์
ไม่ได้ไง
มันทำหน้าที่คนละแบบ ถ้าตัว LM เนี่ยคือเราให้ไปอ่ะเราไม่ได้ให้แบบที่มันพูดนี่ครับเราให้เนื้อหาไปมันไปประกอบร่างเอง มันไปเขียนมันเองครับใช่มันไปคุยกันเองครับมันมีจินตนาการในนี้เยอะกว่า ใช่ครับมันไปเก็บแล้วมันก็มาสรุปให้แต่ถ้าเป็นตัว AI Studio ตัวนี้คือทำทุกอย่างตามที่เราสั่ง เพราะฉะนั้นที่บอกเมื่อเช้าว่า AIS กำลังทำระบบ Call One on One ที่เราโทรภาษาไทยและปลายทางรับประเทศจีนรับได้ยินเราพูดจีนนะครับก็เป็นไปได้เร็วๆนี้แหละครับเพราะถ้าพวกนี้มันมาก็มาหมดอยู่แล้ว อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมันแค่ผ่าน AI สักตัวหนึ่งในการเปลี่ยนภาษาก็จบแล้ว แต่ว่าต่อไปในอนาคตทุกท่านไปนำเสนองานต่างประเทศท่านพูดใส่ไมค์ภาษาไทยปลายทางได้ยินเป็นภาษาบ้านเขาเลย ไปนำเสนองานที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ครับ เพราะถ้าตัดเรื่องภาษาออกเราเจ๋งไปเยอะ มันติดอยู่เรื่องเดียวจริงๆ ไปนำเสนอเยอรมันเนี่ยพูดเยอรมันไม่ได้แต่เรามีความรู้ว่าเราไปใส่ที่นู่นก็เป็นภาษาเยอรมันเท่เลย นะครับตลาดมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอกัน เดี๋ยวดูวิดีโอกัน วิดีโอผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมให้ท่านทำแบบ เราจะไม่ใช้แพลตฟอร์มที่เสียเงิน ย้ำนี้นะฮะเราจะไม่ใช้แพลตฟอร์มที่เสียเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเสียแค่เวลาเพราะว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันจะสร้างได้ประมาณวันละ 2-3 คลิป คลิปหนึ่งเนี่ยประมาณ8วินาที นะครับประมาณ8วินาทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านจะสร้างภาพยนตร์โฆษณาความยาวสัก2นาทีของโรงเรียนเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องประมาณกี่วันนะ สัก 4-5 วัน แต่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับแล้วก็ภาพที่สร้างนะครับคือตอนเนี้ย มันเป็นจังหวะช่วงชิงอะ ถ้าโรงเรียนไหนนะ ลุกขึ้นมาทำ วิดีโอเปิดตัว รูปแบบการสอนใหม่ที่เราจะใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยผลักดันเด็กเนี่ยนะแล้ววิดีโอเปิดตัวเป็น AI 100% นะ ภาพมันจะชัดมากเลย แต่ถ้าท่านคิดว่ามันยากอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู มันไม่ยากครับ
ยังไง
ไม่ยากผมมีเทคนิคให้อ่ะลองดูนะ ขออนุญาตขยับไปวิดีโอนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้เวลาฉีดคาเฟอีนเข้าเส้นเลือดแล้วนะครับต้องขออนุญาตขยับวิดีโอก่อนนะครับ การสร้างวิดีโอมันก็ไม่ใช่วิดีโอในจินตนาการนะแต่วิดีโอนั้นจะต้องสัมพันธ์กับอะไรครับกับ School Brief ครับ ต้องสัมพันธ์กับเราครับ บ่งบอกความเป็นเราครับมันไปเรื่องอื่นไม่ได้นะ ไม่งั้นก็กลายเป็นคนละเรื่องกับโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้น ตั้งต้นเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ ตั้งต้นนะครับ ใช้ Qwen ก็ได้ หรือใครเหลือโควต้า ChatGPT ท่านไปแต่นั้นก็ได้นะ ได้หมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้หลายท่านหมดไปแล้วนะครับ ใครยังอยู่ก็ไปต่อนะครับ วิธีการนะครับ ดูนะครับ วิธีการคือ สั่งแบบนี้ครับ จงเขียน Shooting Board แปลว่าตารางการถ่ายทำครับ เป็นศัพท์เฉพาะละ สายสื่อสารก็จะเข้าใจคุ้นเคย แต่ถ้าสายอื่นก็จะคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คล้ายๆ storyboard นั่นแหละครับ แต่ storyboard เป็นภาพใหญ่ shooting board มันต้องบอกมุมกล้องครับนะครับ จงเขียน shooting board จำนวน ช่องหนึ่งอ่ะ มันสร้างได้ประมาณ8วิ ถ้าท่านทำกี่นาที4นาทีก็เท่าไหร่ฮะ40 8 5 50ช่องเหรอฮะ ไม่รู้นะฮะ ประมาณกลมๆผมขอ9ช่องพอเนาะนะครับ9 8เท่าไหร่ฮะ ใครครูสอนคณิตศาสตร์บ้าง72 72วินาทีนาทีกว่าแล้วนะ พอแล้วเนาะ9ช่อง ดูขั้นตอนนี้ดีนะครับ ที่แสดงคุณฮะ มุมกล้องที่ใช้ลักษณะภาพเห็นนะฮะ และโทษลักษณะภาพพร้อม อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับ มันเป็นเทคนิคส่วนตัว คือเวลาเราสร้างรูปใน AI นะครับ เราก็เขียนปกตินั่นแหละชุดคำสั่ง แต่บังเอิญว่า Midjourney เนี่ย มันดันเป็นโปรแกรมสร้างรูปที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ แต่เราไม่ไปจ่ายตังค์ให้มันครับ เราก็เลยย้อนสอนมันว่า ในเมื่อคุณเป็นโปรแกรมสร้างรูปที่ดีที่สุด แปลว่าชุดคำสั่งที่สร้างรูปของคุณอ่ะ มันต้องดี ถูกไหมฮะ ผมก็เลยย้อนสอนมันด้วยการใช้คำว่า prompt Midjourney prompt ตรงลักษณะภาพ เพราะผมต้องการคำสั่งสร้างรูปต่อนะคำอธิบาย บทบรรยาย โดยแสดงทั้งหมดในรูปแบบตาราง เห็นไหมฮะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ถ้าท่านจ้างใครมาถ่ายวิดีโอโรงเรียน เขาอยากได้อันนี้แหละ นี่ไง มาแล้วนะครับนี่แหละฮะที่เขาอยากได้ครับ นี่แหละเวลาจ้างเขามาถ่ายงานที่โรงเรียนอ่ะ เขาจะได้ตัวนี้แหละดูสิครับนี่ฮะ Wide shot low angle เด็กกำลังปลูกผักในแปลงของโรงเรียนแสงธรรมชาติอ่อนๆตอนเช้าตรู่ คำสั่งสร้างรูปคือตรงนี้ครับนี่ฮะ Midjourney มันจะให้เป็นภาษาอังกฤษมาเพราะเราจะเอาคำสั่งนี้ไปสร้างรูปภาพนิ่งก่อน นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เด็กชายแสดงผลงานให้เพื่อนฟังนี่เรื่องแรกนะ เรื่องแรกคือเรื่องอะไรเนี่ยเด็กบันทึกการเติบโตของต้นไม้ทำงานกลุ่มบ้านทำงานกลุ่มสร้างโมเดลบ้านจากเศษวัสดุรีไซเคิลโต๊ะเรียนมีสมุดหนังสือดอกไม้เทียนไขบนโต๊ะเด็กกำลังนั่งสมาธิอันแน่อ๋อโรงเรียนวิถีพุทธ ลืมไปเมื่อกี้มีหน่อยหนึ่งติดมาด้วยนะครับ เด็กชายแสดงผลงานให้เพื่อนฟังป้ายโรงเรียนสีขาวสะอาดสะอาดเด็กยิ้มให้กล้องขณะถือกระดาษเขียนว่าฉันมีแสงสว่างในตัวเองโอ้โห หนังแบบนี้หลักแสนนะครับ จ้างมาถ่ายหลักแสนนะครับหนังแบบนี้นะ หนังแบบนี้นะดีดู นี่เป็นพร้อมสร้างรูปครับและนี่คือ คำอธิบายและบทบรรยายครับนี่ให้เด็กพูดเรื่องพวกนี้อู้ เดี๋ยวนะเด็กเขาพูดเรื่องพวกนี้ครับ เนี่ยมันมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็น อันนี้คือไม่ใช่เด็กพูดครับเสียงคนบรรยายครับเปิดมาเรียนจากดินฟ้าอากาศไม่ใช่แค่หนังสือกระบวนการเรียนรู้เริ่มต้นจากความสนใจเล็กๆเสียงพากไปท่านก็เอานี้ไปให้ AI มันพากเสียงมานะครับแต่สิ่งที่จะทำคือตรงนี้ฮะดูดีนะครับผมก็มองไม่ชัดเลย ท่อนนี้ฮะ นี่แหละฮะ เดี๋ยวผมทำให้จบเลยนะแล้วผมให้ท่านทำโอเคไหม เด็กกำลังปลูกผักนี่ฮะ ช็อตเนี้ย เวลาสร้างรูปนะครับ ใครประสงค์ใครถนัดตัวไหนก็ตามอัธยาศัย ผมเนี่ยมีตัวสร้างรูปอยู่ไม่กี่ตัว ที่ใช้ดีๆเลยเนี่ย ก็คือตัวนี้ครับ Image Generation ลองดูนะ อ๋อลืมบอกไปเรื่องหนึ่งครับว่า AI ตัวเนี้ย Google เนี่ยนะ เขามีความอ่อนไหวเรื่องหนึ่งครับ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคท่านได้ เขาไม่ให้เอารูปเด็กเข้า ไม่ให้เอารูปเด็กเข้าเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องไปทำในอันอื่น นะครับ คือแม้กระทั่งเด็กที่เป็น AI อ่ะ มันก็ยังบอกว่าคุณกำลังทำผิดกฎของเรานะ เพราะคุณเป็นรูปเด็กนะครับ อ่ะลองก่อน แต่ถ้าเจนนี้ยอมนะถ้าเจนนี้ยอม แต่เจนผิดครับแป๊บหนึ่งครับ ต้องเจนเป็นภาพ 16:9 คือเราไม่ยอมเสียเงินเพราะเราจะเสียเวลานิดหน่อย นะครับ แต่พวกนี้เป็นทักษะ มาแล้ว เด็กขาด้วนไหมไม่ด้วนนะโอเค แต่ตอนนี้รูปนี้น่าจะไปสร้างวิดีโอไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องมีรูปเด็ก อันนี้ต้องไปใช้ Kling นะครับไปใช้ Kling แต่ขออนุญาตผมอยากใช้ตัวนี้ให้ท่านดูเฉยๆแป๊บนะ ขอไปหาที่ไม่มีเด็กก่อนนะ ขออนุญาตนี่ท่านนี้ด้วยสคูเดตอันนี้น่าจะได้อันนี้แล้วกันฮะ อันนี้ไม่มีเด็ก มันเป็นโมเดลที่สร้างรูปเข้าใจคนไทยที่สุดแล้ว นะครับเพราะมันสร้างพระธาตุดอยสุเทพได้เหมือนด้วยใกล้เคียงมากเลย แต่ตัวอื่นสร้างไม่ค่อยเหมือนนะครับสมมติดาวรูปนี้นะรูปนี้นะ ดาวน์โหลดเก็บไว้ ดูวิธีนะครับ เวลาเราทำเนี่ย เราไปที่ VO นะครับ ดูนะครับเราไปที่ VO แล้วเราก็เอารูปใส่ ปัญหาคือผมเซฟไว้ไหนแล้วเนี่ย อ้าวงานเข้าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงดาวน์โหลดไหม โอเคนี่นะฮะ เอารูปเข้าไป แล้วก็ แปะคำสั่งเดิมนี่แหละฮะ แปะคำสั่งเดิมเลย ดีนะ ใส่ไอเนี้ย เครื่องหมายเลยนะ คอมมาใช่ไหมฮะ แล้วท่านก็ ไปเอาตรงนี้ครับ มุมกล้อง top down อ่ะเอามุมกล้อง มาดูซับซ้อนนะแต่ผมอยากให้ท่าน รู้เรื่องนี้เพราะว่ามันมาแล้ว และตัวใหม่ก็ออกมาต่อจากมาแล้วด้วยแต่ยังไม่ใช้ในเมืองไทย กด run ครับ แค่นี้เลย8 วินาที 720p เป็น HD แต่ตัว Flow ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนข้างหน้าเป็น 4K ได้สูงสุด1 นาทีกำลังเข้า เดี๋ยวเราดูผลลัพธ์นะครับ
วันนี้เราเอารูปอื่นไหมไม่จำเป็นต้องสร้าง
ไม่จำเป็นครับท่านครับ
เอารูปที่เรามีในเครื่องไหม
ได้ครับรูปจริงก็ได้ครับขอแค่ไม่มีคนนะครับหรือเห็นข้างหลังเนี่ยได้
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีคนที่เห็นหน้าชัดๆนะครับ ถ้ามีคนต้องไป Kling ครับ ของจีนครับมันไม่สนใจอะไรเลยท่าน เดี๋ยวผมเปิดให้แต่ Kling มันไม่มีตัวฟรีเลยครับ
สร้างเอง เราต้องสร้างเหตุเองถ้ารูปคนไม่ได้
ใช่ครับจริงๆรูปคนถ้าเป็นผู้ใหญ่ครับท่านครับผู้ใหญ่เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเนี่ยได้ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยจะซีเรียสมาก ดูผลลัพธ์นะครับนี่นะฮะ8 วินาทีฮะ top down Top down 8 วินาทีหนึ่งกดลงมาฮะ top down นี่รูปแรก สร้างแบบเนี้ย9รูป เอามาเรียงต่อกัน ตัดต่อนิดเดียว ใส่เสียงจบเลยครับ นะครับวิดีโอแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องไปง้อใครครับ ดูของจริงดีกว่า ผมเพิ่งทำให้อุตสาหกรรมจังหวัดไป เดี๋ยวเปิดให้ดู แต่ไม่สมบูรณ์นะยังไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์นะยังขอขยับกับท่านอยู่ แต่ว่าให้ดูนะฮะเวอร์ชันไม่สมบูรณ์
คนอื่นหน้า คนนั้นเด็ก
ตัวนี้ฮะ อันเนี้ยใช้วิธีการแบบที่บอกทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน อันเนี้ยสร้างแต่ไม่เสร็จนะ ได้แค่ 4-5 เฟรมที่เหลือเป็นภาพนิ่งไป
Where rivers flow and mountains stand,
เพลงนี้ใช้ซูโน่สร้างนะฮะ
Lana blooms, a sacred land. Lanterns lift the hope so bright, threads of gold in soft twilight. From silver hands and crops divine, soft power glows through ancient lines. The heart of Lana beats so free, a timeless song of legacy. Oh, Lana, jewel of the skies, your spirit soars, it never dies. Through emerald fields and starlit nights, your voice will shine in endless light. With every weave and every stone, your power stands, your name is known. AI and art as one they fly, the world will see Lana will rise.
พอแล้วฮะเดี๋ยวดูดุเดือดเกินไป อันนี้โปรเจกต์ AI X Soft Power ครับ กำลังจะปิดโปรเจกต์อยู่นะครับน่าจะเดือนหน้า ก็ให้ท่านดูว่างานอย่างเงี้ย เราฝึกบ่อยๆเราไม่ต้องไปจ้างใครแต่เราต้องมีเวลา แต่ถ้าไม่มีเวลาก็มีหลาย account หน่อย เนี่ยพูดได้แค่นี้เนาะเดี๋ยวจะไม่ดีนะครับ1 account สร้างได้2คลิปต่อวันเนาะ ถ้าท่านมีสัก5 account ท่านก็ได้10คลิปต่อวันนะครับ ท่านอยากใช้สัก40คลิปก็ชวนเพื่อนในห้องนี้หารกันนะครับหารเวลากัน ก็ได้แล้วเนี่ยห้องนี้คลิปเดียวทุกคนก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยคนละ2คลิปก็ได้ไป100 กว่าคลิปแล้วนะสร้างภาพยนตร์ได้แล้วล่ะ บอกได้แค่นี้เนาะ <laughs> ก็คือ1อีเมลอ่ะได้2คลิปต่อวันนะครับ